ให้เสียงภาษาไทยโดย BonnieKung ทางนี้เคลียร์ ชื่อของผมคืออเล็กเมอร์เซอร์ ผมเป็นต้นเหตุทั้งหมดของเรื่องนี้ พวกเขาเรียกผมว่าอาวุธชีวภาพหรือผู้ก่อการร้าย ผมเป็นทุกอย่างที่เขาเรียกนั่นแหละ เมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วมีคนได้ปล่อยไวรัสร้ายแรงในเพนสเตชัน ผมตื่นขึ้นมาในห้องดับจิต ตอนนี้ผมล่า ผมฆ่า และผมกลืนกิน ผมจะตามหาว่าใครเป็นคนทำสิ่งนี้กับผม และพวกมันจะต้องชดใช้
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
อย่าขยับนะ
ช่วยด้วย
ทุกหน่วยยิงเลย เคลียร์เรียบร้อยไปกันต่อได้นายมากับฉัน เธอด้วย นั่นเขานี่ รู้ไหมว่าหัวหน้าอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่ใจกลางเมืองครับ เดี๋ยวผมจะเรียกให้นะ เออ นายไม่จำเป็นต้องทำแล้วล่ะ